มันก็ขยับใจ อืม โอ้โหเนี่ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยพลาดกิ่งไม้ หลุดเลยโอ้ย มันพลาดกิ่งไม้อ่ะ เวียนเลย เซ็งเลยเฮ้ยกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว กัดปลารู้เต็มใจกัด อืม อืมโดน ย้อนกระจุง มันจะหลุดก็เพราะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอดกิ่งลอดสายไฟก่อน อืมอุ้ยตัวจอดแล้วนะ โอ้ว่าแล้ว ดูดิดูปลา โอ้โห เห็นแล้วว่าแล้วมันกัดไม่มีแรงปลาผอม โอ้ ซัดเข้าไปครับผมเพิ่งอ้วนๆนี่ไซส์เป็นโลเลยเนี่ย ดู <laughs> คนตกยังหัวเราะ ยังยางครับผมฝากไว้เลยครับเนี่ยครับผม เราจะปล่อยมันไป โอ้ใหญ่จริงๆใหญ่แต่หัว เราถ่ายรูปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนพี่ปุ๋ยมีหลายตัวช่องเนี้ยลองตีดู มาเหมือนกันตัวที่สี่แต่มาแบบ มาแบบผอม ลองดูลองดูเนี่ยมันกัดผมต้องสองสามตัว อือหือ เซ็กซี่มากเลยปลาตัวเนี้ย <laughs> บดาบ อ้วนๆไซส์โลเลยนะ ลองคันเบ็ด
ได้มาสองตัวครับ
นะ
ได้มาสองตัวครับ
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ครับ
เฮ้ยจริงดิ
จริง
เฮ้ย
ยอดอ่ะ
มาแล้ว
ทันแล้วอ่ะ
ฮะ
มันมาเอาไอ้ดำอีก ฉันมาเอาไอ้ดำอีกจำแบบ
มันกัดอยู่หลายตัวนะ ทำหลุดไปตัวหนึ่งน่าจะอ้วน <laughs> อือหือ โอ้อุ้ยมือ เดี๋ยว โอ้โห
สองตัวไซส์ ใหญ่กว่าเก่งหน่อย
เหรอ
ใหญ่กว่าเก่ง ไซส์กำลังกิน
เดี๋ยวปล่อยปล่อยฝั่งนี้ ไป ฮะ เอา <laughs> สุดยอดผม